ยินดีต้อนรับสู่ DeepThink Podcast ที่จะพาคุณสำรวจวิธีคิด ไม่ใช่แค่คิดให้มากขึ้น แต่คิดให้ดีขึ้น และคิดให้เป็นตัวเองมากขึ้น ซีรีส์ตอนนี้มีชื่อว่า 7 รูปแบบของการคิด เราจะพาคุณไปเข้าใจว่า การคิดไม่ได้มีแบบเดียว และไม่มีรูปแบบไหนดีที่สุด แต่ทุกแบบต่างมีจุดแข็งเฉพาะตัว และเมื่อคุณรู้จักทั้ง 7 แบบ คุณจะสามารถเลือกใช้ให้เหมาะกับชีวิต งาน และเป้าหมายของคุณเอง ในตอนแรกนี้เราจะเริ่มจาก 2 รูปแบบพื้นฐานที่เหมือนรากแก้วของต้นไม้ความคิด นั่นคือการคิดเชิงวิพากษ์ critical thinking และการคิดเชิงวิเคราะห์ analytical thinking หลายคนอาจสงสัยว่า 2 แบบนี้ต่างกันยังไง ลองนึกภาพเหตุการณ์ง่ายๆ ที่อาจเกิดกับใครก็ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่ออ้อม วันหนึ่งเธอเห็นโพสต์ใน Facebook ว่า มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งลดน้ำหนักได้ 5 กิโลใน 7 วัน โดยไม่ต้องออกกำลังกาย มีรีวิวเพียบ ภาพก่อนหลังชวนเชื่อสุดๆ คนรอบข้างกดไลค์กดแชร์กันใหญ่ แต่อ้อมกลับไม่เชื่อทันที เธอกลับไปค้นหาเพิ่มเติมว่า บริษัทนี้มีชื่อเสียงไหม มีผลข้างเคียงหรือเปล่า มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์รองรับจริงไหม สิ่งที่อ้อมกำลังใช้คือการคิดเชิงวิพากษ์ คือการตั้งคำถามต่อสิ่งที่เห็น และตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนจะเชื่อ ไม่ใช่เพราะเธอระแวงโลก แต่เพราะเธอไม่อยากให้ความรีบเชื่อทำให้เสียหายภายหลัง ในยุคที่ข่าวปลอมแพร่เร็วกว่าความจริง การคิดเชิงวิพากษ์ไม่ใช่แค่ทักษะ แต่มันคือเกราะป้องกันทางความคิด ต่อมาลองนึกถึงผู้ชายคนหนึ่งชื่อพี่เก่ง พี่เก่งเป็นช่างไฟทำงานในโรงงาน วันหนึ่ง เครื่องจักรสายหนึ่งหยุดทำงานกระทันหัน หลายคนวิ่งวุ่น คาดเดากันว่าน่าจะเป็นปัญหาที่ซอฟต์แวร์ควบคุม บางคนบอกว่าอาจเกี่ยวกับแรงดันไฟฟ้า แต่พี่เก่งไม่เดา เขาค่อยๆ ไล่ตรวจจุดต่อสายไฟทุกจุด เช็คตามระบบจากต้นทางถึงปลายทาง จนเจอว่าฟิวส์ตัวเล็กๆ ตรงปลายสายขาดไปหนึ่งตัว เปลี่ยนแล้วเครื่องกลับมาเดินได้เหมือนเดิม สิ่งที่พี่เก่งใช้คือการคิดเชิงวิเคราะห์ ไม่รีบสรุป ไม่ใช้อารมณ์ แต่แบ่งปัญหาเป็นส่วนๆ ตรวจทีละจุดจนเข้าใจและแก้ไขได้ตรงจุด นี่คือทักษะที่จำเป็นในงานวิศวกรรม แพทย์ นักวิจัย หรือแม้แต่การจัดการปัญหาชีวิต เช่น การวางแผนการเงิน การดูแลสุขภาพ การคิดเชิงวิพากษ์กับการคิดเชิงวิเคราะห์ จึงเหมือนเป็นตาและมือในกระบวนการคิดของเรา ตาหนึ่งคอยมองหาว่าสิ่งที่เห็นนั้นน่าเชื่อถือแค่ไหน อีกมือลงมือแยกปัญหาเป็นส่วนๆ เพื่อเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อเรารู้จักตั้งคำถามกับสิ่งที่พบ และแยกแยะปัญหาอย่างมีระบบ เราจะเริ่มเป็นคนที่คิดอย่างเข้าใจ ไม่ใช่แค่คิดตาม ไม่ใช่แค่คิดเร็ว แต่คิดเพื่อเข้าใจความจริง และสร้างทางออกที่ดี และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเป็นนักคิดที่แข็งแรงจากข้างใน ในตอนหน้าเราจะเดินทางต่อไปยังโลกของจินตนาการ ไปพบกับรูปแบบความคิดที่พาเราแตกไอเดีย สร้างนวัตกรรม และมองเห็นภาพใหญ่ แล้วพบกันใน DeepThink เพราะความคิดที่ดีที่สุดไม่ได้เกิดจากการคิดแบบเดียว แต่เกิดจากการรู้จัก คิดให้ฉลาด คิดให้ลึก และคิดให้ต่าง Think smart, Think deep, Think differently. ยินดีต้อนรับกลับสู่ DeepThink ในตอนที่แล้วเราได้สำรวจ 2 รูปแบบของการคิดที่เป็นรากฐานของการตัดสินใจที่ดี คือการคิดเชิงวิพากษ์ที่ช่วยให้เรารู้จักตั้งคำถาม ไม่เชื่อตามกระแส และการคิดเชิงวิเคราะห์ ที่ช่วยให้เราแยกปัญหาออกเป็นส่วนๆ เพื่อเข้าใจอย่างเป็นระบบ สองรูปแบบนี้เปรียบเสมือนกล้องจุลทรรศน์ที่ทำให้เรามองลึกลงไปในสิ่งที่เห็น แต่วันนี้เราจะพาคุณเปลี่ยนเลนส์จากกล้องจุลทรรศน์ไปสู่กล้องเลนส์กว้าง พาคุณมองออกนอกกรอบเดิมๆ ผ่านสองรูปแบบใหม่ คือการคิดเชิงสร้างสรรค์ และการคิดเชิงนามธรรม ลองนึกภาพตามนะครับ มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อปิ่นทำงานในร้านเบเกอรี่เล็กๆ ที่เพิ่งเปิดใหม่ เขาไม่ใช่เชฟฝีมือดีอะไร แค่ชอบทำขนม แต่ปัญหาคือในละแวกนั้นมีร้านขนมเปิดเต็มไปหมด ลูกค้าผ่านมาเห็นเมนูก็ถอนหายใจ เบเกอรี่เดิมๆอีกแล้ว ปิ่นลองคิดว่าถ้าเขาใช้สูตรเค้กแบบญี่ปุ่น หรือเพิ่มเมนูมะพร้าวเผา ก็คงไม่ต่างจากร้านอื่น เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้าเค้กไม่ได้เกิดมาเพื่อแค่กินล่ะ สุดท้ายเขาคิดไอเดีย เค้กที่เขียนข้อความได้ โดยทำหน้าขนมให้เขียนข้อความสั้นๆ ด้วยซอสได้ แล้วเชิญลูกค้าเขียนคำอวยพรให้ตัวเองหรือเพื่อนก่อนกิน เขาไม่ได้เปลี่ยนสูตรขนมเลยแม้แต่น้อย แต่เปลี่ยนประสบการณ์ของการกิน จากธรรมดาให้เป็นเรื่องที่มีความหมาย นี่แหละครับ คือการคิดเชิงสร้างสรรค์ creative thinking ไม่ใช่แค่การคิดอะไรใหม่ๆ แต่คือการคิดต่างจากเดิมอย่างตั้งใจ คือการไม่ยอมให้กรอบเดิมปิดกั้นความเป็นไปได้ หลายคนเข้าใจผิดว่าความคิดสร้างสรรค์ต้องอยู่ในงานศิลปะ แต่จริงๆ แล้วมันอยู่ในทุกที่ ตั้งแต่การจัดห้องน้ำใหม่ให้ลูกใช้ได้ง่ายขึ้น ไปจนถึงการวางแผนเงินเดือนให้อยู่รอดทั้งเดือน อีกหนึ่งรูปแบบที่พาเราคิดได้ลึกยิ่งขึ้น คือการคิดเชิงนามธรรม abstract thinking มันคือทักษะในการมองเห็นความเชื่อมโยง ระหว่างสิ่งที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวกันเลย มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อไทม์เขาเป็นคนเงียบๆ ชอบนั่งมองคนอื่นมากกว่าพูด ครูเคยถามเขาว่า เธอสนใจอะไร เขาตอบว่า ผมชอบดูวิธีที่คนเดินบนถนนครับ ครูยิ้มแล้วถามว่า แล้วเห็นอะไรจากการดูคนเดิน ไทม์บอกว่า คนที่เดินเร็วมักใส่หูฟัง เพราะเขาอยู่ในโลกของตัวเอง คนที่เดินช้ามักมองรอบตัว แล้วหลบให้คนอื่นเดินผ่าน ไทม์อาจไม่ได้พูดถึงการเดิน แต่เขากำลังพูดถึงวิธีที่คนใช้ชีวิต นี่คือการคิดเชิงนามธรรม คือการเห็นภาพรวมเหนือรายละเอียดปลีกย่อย คือการเข้าใจความหมายของสิ่งเล็กๆ ที่สะท้อนอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้น ในโลกของงาน การคิดเชิงนามธรรมช่วยให้เรามองเห็นแนวโน้ม เช่น เมื่อยอดขายตกไม่ได้หมายความว่าลูกค้าไม่ชอบเรา แต่อาจหมายถึงพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปแล้ว ทั้งความคิดสร้างสรรค์ และความคิดเชิงนามธรรม เหมือนปีกสองข้างของจินตนาการ ข้างหนึ่งพาเราบินไปในทิศทางใหม่ อีกข้างหนึ่งพาเราบินขึ้นสูงเพื่อเห็นภาพรวมทั้งระบบ และในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนเร็ว สองรูปแบบนี้คืออาวุธสำคัญที่ทำให้เราไม่แค่ตามทันโลก แต่สามารถออกแบบโลกใหม่ได้ด้วย ตอนหน้าเราจะกลับสู่พื้นดิน ไปดูว่าทำอย่างไรถึงจะคิดแบบแม่นยำและใช้ได้จริง ผ่านการคิดแบบรูปธรรมและรวมศูนย์ เพราะบางทีความคิดดีๆ ก็ต้องถูกนำไปลงมือทำด้วย แล้วพบกันใน DeepThink เพราะความคิดที่ดีที่สุดไม่ได้เกิดจากการคิดแบบเดียว แต่เกิดจากการรู้จักคิดให้ฉลาด คิดให้ลึก และคิดให้ต่าง Think smart, think deep, think differently.
ยินดีต้อนรับกลับสู่ DeepThink 2 ตอนที่ผ่านมาเราได้สำรวจวิธีคิดทั้งหมด 4 รูปแบบแล้วครับ ตอนแรกเราเริ่มจากการคิดเชิงวิพากษ์และเชิงวิเคราะห์ ที่ช่วยให้เราตั้งคำถามและแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ตอนที่ 2 เราเปิดโลกจินตนาการด้วยการคิดเชิงสร้างสรรค์และเชิงนามธรรม ที่ช่วยให้เราหลุดจากกรอบเดิมๆ และมองเห็นภาพรวมที่ลึกขึ้น แต่ในวันนี้เราจะกลับมาสู่พื้นฐานของชีวิต พูดถึงการคิดที่ใช้งานได้ทันที คิดแบบไม่ลอย ไม่เพ้อ ไม่เสี่ยง แต่ชัด ตรง และใช้ได้เลย ขอต้อนรับสู่สองรูปแบบของการคิดที่หลายคนอาจใช้โดยไม่รู้ตัว คือการคิดเชิงรูปธรรม concrete thinking และการคิดเชิงรวมศูนย์ convergent thinking เราขอเริ่มจากเรื่องของพี่บุญชู พี่บุญชูเป็นช่างประปาอยู่ที่ต่างจังหวัด วันหนึ่ง เขาถูกเรียกไปซ่อมท่อน้ำในบ้าน หลังหนึ่งที่มีน้ำรั่วทั้งหลัง หลายคนก่อนหน้าเขาเข้ามาดู แต่ไม่มีใครแก้ได้ มีคนวิเคราะห์ว่าเป็นที่แรงดันน้ำผิดปกติ บางคนเสนอให้เปลี่ยนระบบท่อใหม่หมด แต่พี่บุญชูเดินเข้าบ้านไปแค่ 10 นาที เขาก็พบว่า หัวต่อเล็กๆ ตรงมุมห้องน้ำด้านหลัง หมุนคลายออกนิดเดียว เขาไขให้แน่นแล้วบอกว่าเรียบร้อยครับ เจ้าของบ้านถามว่าทำไมคนอื่นดูไม่ออก แต่พี่รู้ พี่บุญชูยิ้มแล้วตอบว่า ผมแค่ดูจากน้ำหยดว่ามันกระจายจากจุดเดียว ไม่ได้กระจายทั่วระบบครับ ไม่ต้องเดา ไม่ต้องวิเคราะห์ แค่ดูให้ตรง นี่แหละครับ การคิดเชิงรูปธรรม คือการใช้สิ่งที่เห็นจับต้องได้ ตัดสินใจจากข้อเท็จจริง ไม่เดา ไม่ตีความเกินจำเป็น มันคือการเอาความคิดลงดิน เพื่อให้เราแก้ปัญหาได้จริงในโลกจริง ลองคิดถึงเวลาที่คุณหิว แล้วเปิดตู้เย็น มีแค่ไข่ มะเขือเทศ และซอสปรุงรส คุณจะไม่คิดถึงสูตรอาหารฝรั่งเศสหรูๆหรอกครับ คุณแค่ทำไข่เจียวใส่มะเขือเทศแล้วราดซอส นั่นคือคิดแบบรูปธรรมล้วนๆ ถัดมาคือการคิดเชิงรวมศูนย์ convergent thinking ซึ่งตรงข้ามกับการคิดกระจายที่เราจะพูดถึงในตอนหน้า รูปแบบนี้คือการมุ่งหาเพียงคำตอบเดียวที่ดีที่สุด เหมาะมากในสถานการณ์ที่มีเวลาจำกัด หรือเมื่อต้องตัดสินใจโดยไม่ผิดพลาด เรื่องมีอยู่ว่า ครูแอนเป็นครูสอนวิทยาศาสตร์ในโรงเรียนมัธยม วันหนึ่ง เธอให้เด็กๆทำโครงงาน เด็กบางคนเสนอว่าจะสร้างหุ่นยนต์ บางคนจะออกแบบระบบเกษตรอัจฉริยะ แต่เด็กชายคนหนึ่งชื่อนัทกลับมาหาครูแล้วพูดว่า ครูครับ ผมมีเวลาไม่พอ ผมขอเลือกทำแค่ระบบเตือนน้ำท่วมง่ายๆ ได้ไหมครับ เขาเลือกแบบที่ใช้วัสดุเหลือใช้ อธิบายหลักการได้ชัดเจน ใช้งานได้จริง และสุดท้ายเขาได้คะแนนเต็ม ครูแอนบอกว่า นัทอาจไม่ได้เสนอไอเดียที่แปลกที่สุด แต่เขาเลือกทางที่ดีที่สุดในข้อจำกัดของตัวเอง นั่นคือสิ่งที่คนทำงานในโลกจริงต้องเจอทุกวัน และนี่แหละครับ คือการคิดเชิงรวมศูนย์ คือการรู้ว่าเราต้องเลือกอะไร ท่ามกลางทางเลือกที่มากมาย ไม่ใช่เพราะมันน่าสนใจที่สุด แต่เพราะมันอุตสาหะที่สุด สองสไตล์นี้ไม่ได้ดูตื่นเต้นเหมือนไอเดียแปลกใหม่ แต่มันคือสไตล์ที่รักษาหน้างานและรักษาชีวิตได้มากที่สุด เพราะโลกจริงไม่ได้ต้องการแค่คนที่คิดเก่ง แต่ต้องการคนที่ตัดสินใจได้และลงมือทำได้ บางครั้งสิ่งที่เรียกว่าความเก่ง ไม่ได้วัดกันที่ใครคิดลึกคิดไกล แต่วัดกันที่ใครคิดได้พอดี และทำให้เกิดผลได้จริง ตอนหน้าเราจะพาคุณสู่โลกที่เปิดกว้างที่สุด ไปพบกับการคิดเชิงกระจายที่เต็มไปด้วยจินตนาการและความหลากหลาย และเรียนรู้วิธีผสานทุกสไตล์เข้าด้วยกันอย่างกลมกลืน แล้วพบกันใน DeepThink ตอนหน้า เพราะความคิดที่ดีที่สุดไม่ได้เกิดจากการคิดแบบเดียว แต่เกิดจากรู้จักคิดให้ฉลาด คิดให้ลึก และคิดให้ต่าง Think smart, think deep, think differently. ยินดีต้อนรับกลับสู่ DeepThink ตอนสุดท้ายของซีรีส์ ในตอนที่ผ่านมาเราได้เดินทางผ่านการคิดมาแล้วถึง 6 สไตล์ เราเริ่มต้นจากการคิดเชิงวิพากษ์ที่ช่วยให้เราตั้งคำถาม และการคิดเชิงวิเคราะห์ที่ช่วยให้เราแยกปัญหาออกเป็นส่วนๆ จากนั้นเราก็เปิดโลกจินตนาการผ่านการคิดเชิงสร้างสรรค์ และการคิดเชิงนามธรรม แล้วก็กลับสู่พื้นดินด้วยการคิดเชิงรูปธรรม และการคิดเชิงรวมศูนย์ ที่ทำให้เราตัดสินใจแม่นยำและลงมือทำได้จริง และในวันนี้เราจะพูดถึงสไตล์สุดท้าย สไตล์ที่อาจดูเหมือนไร้แบบแผน แต่กลับเป็นจุดเริ่มต้นของทุกนวัตกรรม นั่นคือการคิดเชิงกระจาย divergent thinking และในช่วงท้ายเราจะเรียนรู้วิธีผสานทั้ง 7 สไตล์เข้าด้วยกันให้เป็นหนึ่งเดียวในตัวคุณ ผมอยากเล่าเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อแป้ง แป้งเคยทำงานประจำในสายกราฟิกดีไซน์ แต่ช่วงโควิด บริษัทเธอต้องปิดตัวลง เธอกลับบ้านต่างจังหวัดแล้วเริ่มคิด เราจะทำอะไรได้อีก ถ้าไม่มีงานกราฟิก คนส่วนใหญ่พยายามมองหาคำตอบตรงๆ แต่แป้งเริ่มด้วยการระดมไอเดีย ไม่ตัดสินเร็ว ไม่รีบตัดสินว่าอะไรดีหรือแย่ เธอเขียนทุกอย่างที่นึกออกลงกระดาษ ปลูกผัก ทำขนม สอนออนไลน์ รับจ้างรีวิวสินค้า เพาะต้นไม้ขาย เธอไม่ได้รีบเลือก แต่เปิดพื้นที่ให้ไอเดียทุกแนวเข้ามาก่อน สุดท้าย เธอพบว่าไอเดียหนึ่งที่เธอเคยมองข้าม คือการวาดภาพประกอบเมนูอาหารพื้นบ้าน แล้วขายเป็นโปสเตอร์ เธอลองทำดู ปรากฏว่าลูกค้าชอบมาก เพราะมันทั้งน่ารักและเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมท้องถิ่น วันนี้เธอเปิดเพจเล็กๆ มีคนติดตามเป็นหมื่น และเธอก็เริ่มกลับมาทำงานที่ตัวเองรัก ในรูปแบบใหม่ที่เธอไม่เคยนึกถึงมาก่อน นี่คือพลังของการคิดเชิงกระจาย คือการไม่ตัดสินเร็ว ไม่ปิดโอกาสให้สิ่งที่ดูแปลก แต่เปิดรับความหลากหลายอย่างเต็มที่ แล้วค่อยเลือกในเวลาที่เหมาะสม คุณอาจสงสัยว่า แล้วเราควรเลือกใช้สไตล์ไหนดีในชีวิตจริง คำตอบคือ ทุกสไตล์มีจังหวะของมัน ลองนึกถึงเวลาคุณจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ คุณเริ่มจากการคิดเชิงกระจาย เปิดไอเดียให้เต็มที่ จากนั้นใช้การคิดเชิงวิพากษ์คัดกรองว่าไอเดียไหนใช้ได้จริง แล้วค่อยวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก มองภาพใหญ่ด้วยความคิดเชิงนามธรรม เพื่อดูทิศทาง ย่อยสิ่งที่คิดให้กลายเป็นแผนปฏิบัติด้วยการคิดเชิงรูปธรรม ตัดสินใจเลือกแนวทางที่เหมาะสมที่สุดด้วยการคิดเชิงรวมศูนย์ แล้วลงมือทำพร้อมใช้ความคิดสร้างสรรค์ปรับแก้ตลอดทาง การคิดที่ดีไม่ได้อยู่ที่คุณเก่งด้านใดด้านเดียว แต่อยู่ที่คุณปรับจังหวะความคิดให้เหมาะกับสถานการณ์ได้แค่ไหน สุดท้ายนี้ผมอยากฝากไว้ว่า ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ฉลาดที่สุด แต่คุณควรเป็นคนที่รู้ว่าควรคิดอย่างไรในเวลาที่ใช่ และเมื่อคุณรู้จัก 7 รูปแบบของการคิด คุณจะไม่แค่คิดได้ดีขึ้น แต่คุณจะเป็นผู้นำความคิดที่โลกกำลังรออยู่ ขอขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับ DeepThink แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์ชุดต่อไป ที่เราจะพาคุณคิดให้ลึกและใช้ชีวิตให้เบา